สวัสดีค่ะ วันนี้ปุยก็ได้นำอาหารที่ทำด้วยกะหล่ำดอกสีเขียวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งภาษาอังกฤษว่า Green cauliflower นะคะกะหล่ำสีเขียวก็มีอายุประมาณ 70-80 วันนะคะ ก็จะเก็บเกี่ยวได้นะคะ ประโยชน์ของกะหล่ำสีเขียวเป็นความบังเอิญของนักพฤกษศาสตร์ชาวอเมริกันที่ผสมพันธุ์ดอกกะหล่ำสีขาวกับบรอกโคลีจึงได้เป็นดอกกะหล่ำสีเขียวขึ้นมานะคะทุกคน ดอกกะหล่ำสีเขียวนี้ก็จะมีวิตามินซี แล้วก็แคลเซียมนะคะ แล้วก็ฟอสฟอรัสช่วยเสริมความแข็งแรงให้แก่กระดูกค่ะ วันนี้ปุยได้เอามาทำเป็นเมนูกะหล่ำผัดหมูสามชั้นมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้กินกันได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็ได้เอาดอกกะหล่ำสีเขียวที่มีประโยชน์มีวิตามินมากมาย มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ